ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่การเรียนการสอนรายวิชาจิตวิทยากับชีวิตประจำวัน ผมอาจารย์ณัฐวัฒน์ล่องทอง ผู้สอนรายวิชานี้ และทีมคณาจารย์อีกสองท่านคืออาจารย์แสงเดือนยอดอัญมณีวงศ์และอาจารย์นันทกาภูศรีกุล เราทั้งสามคนจะทำให้ท่านได้เรียนรู้และก็เข้าใจตนเองและผู้อื่น ด้วยความรู้ทางจิตวิทยา ทุกท่านพร้อมกันหรือยังครับ
สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้เราจะเรียนรู้เรื่องใกล้ตัวกันนะคะ หัวข้อของครั้งนี้คือเรื่องตัวตนค่ะ หรือที่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า self นั่นเองค่ะ ถ้าจะพูดสั้นๆนะคะ ตัวตนก็หมายถึง ฉัน และความเป็นฉัน หรืออีกนัยหนึ่ง ตัวตนเป็นศูนย์กลางที่รวมประสบการณ์ทั้งหมดของแต่ละบุคคล เป็นการรวมกันของรูปแบบค่านิยม เจตคติ การรับรู้และความรู้สึก ซึ่งแต่ละบุคคลมีอยู่ในตน และก็เชื่อว่าเป็นลักษณะเฉพาะของเขาเอง ในช่วงต่อไปเรามาเรียนรู้กันค่ะ ว่าการรู้จักตัวตนนั้นมีความสำคัญอย่างไร คาร์ล โรเจอร์ส นักจิตวิทยาแนวมนุษยนิยมกล่าวว่า ความขัดแย้งที่น่าประหลาดก็คือ เมื่อข้าพเจ้ายอมรับในสิ่งที่ตนเองเป็นแล้ว ข้าพเจ้าก็สามารถเปลี่ยนแปลงตนได้ คำกล่าวนี้น่าสนใจค่ะ เพราะมันแสดงถึงจุดเริ่มต้นที่สำคัญของการพัฒนาตนเอง และการคลี่คลายปัญหาทางจิตใจของมนุษย์ ทำไมนะหรอคะ ก็เพราะการยอมรับตนเองในทุกแง่มุมไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ เราต้องเผชิญกับการเห็นแง่มุมอันไม่น่าพึงพอใจ หรือมุมอันอ่อนแอของตนเอง มนุษย์ส่วนใหญ่จึงมักหลีกเลี่ยงค่ะ แต่การตระหนักรู้และยอมรับในตนเอง เป็นจุดสำคัญที่เราต้องก้าวผ่านไปให้ได้ เพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองไปสู่มนุษย์ที่สมบูรณ์ มีคุณค่า และมีความหมายนั่นเองค่ะ ตัวตนเปรียบเสมือนภาพลักษณ์ของคนคนนั้น ที่เกิดจากการที่แต่ละบุคคลมีการเรียนรู้ มีประสบการณ์กับสิ่งต่างๆรอบตัว เกิดขึ้นตั้งแต่วัยเริ่มแรกของชีวิต ส่งผลต่อลักษณะประจำตัวของบุคคลนั้นๆ ซึ่งจะกลายมาเป็นสิ่งที่บุคคลเชื่อว่าเขาเป็นคนอย่างไร เช่น นารีเชื่อว่าเธอชอบเกี่ยวกับโบราณคดีและประวัติศาสตร์ เพราะตั้งแต่เล็กๆ เธอชอบผจญภัย ขุดหาสิ่งของต่างๆ และสามารถอ่านหนังสือเกี่ยวกับโบราณคดีหรือประวัติศาสตร์ได้อย่างไม่รู้เบื่อ เธอจึงวางแผนว่าจะศึกษาต่อในสาขาโบราณคดี ทุกท่านเห็นแล้วใช่ไหมคะ ว่าการรู้จักตนเองนั้นสำคัญอย่างไร ในช่วงต่อไป เรามาเรียนรู้รายละเอียดของคำว่าภาพลักษณ์ หรือมโนภาพแห่งตนกันค่ะ มโนภาพแห่งตนหรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า self concept เป็นแนวคิดเกี่ยวกับตนเองว่าเป็นใคร เป็นอะไร ซึ่งเปรียบเสมือนมองเงาในกระจกที่สะท้อนให้บุคคลได้เห็นตนเอง รู้จักตนเอง หรืออาจกล่าวได้ว่า มโนภาพแห่งตน หมายถึงเนื้อหาความรู้เกี่ยวกับตนที่บุคคลรับรู้ ในการดำเนินชีวิตของเรา การใช้ชีวิตประจำวันมีผลต่อมโนภาพแห่งตน และในทางกลับกันนะคะ การที่บุคคลมีมโนภาพแห่งตนอย่างไร ก็มีผลต่อการทำงาน มีผลต่อการดำเนินชีวิตประจำวันของบุคคลคนนั้นด้วย ฟังดูเหมือนมโนภาพแห่งตนเป็นเรื่องใกล้ตัวนะคะ และเราน่าจะรู้จักมันเป็นอย่างดี เพราะมันคือเรานั่นเอง แต่ในความเป็นจริงแล้ว ในหลายกรณีเราพบว่า สิ่งที่มักจะทำให้บุคคลมีปัญหา ก็คือการที่บุคคลได้คิดว่าได้บรรลุตนตามอุดมคติแล้ว แต่ในความเป็นจริง การจะบรรลุตนตามอุดมคตินั้น ต้องอาศัยการตระหนักรู้ตนเอง และต้องใช้เวลาพอควรในการที่จะบรรลุตนตามอุดมคติค่ะ ดังนั้นมีคำถามนะคะ เพราะอะไรเราจึงไม่รู้จักตัวตนที่แท้จริง หรือไม่สามารถบรรลุตนตามอุดมคติได้คะ คำตอบนี้จะยาวสักหน่อยนะคะ เพราะในคนคนเดียวกันก็อาจมีมโนภาพที่แตกต่างกัน ส่งผลให้คนเกิดความสับสน กังวล เมื่อสิ่งที่เขาอยากจะเป็น อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เขาสามารถเป็นได้จริงๆ หรืออาจจะไม่ใช่สิ่งที่คนรอบตัวอยากให้เขาเป็น ฟังแล้วเริ่มงงใช่ไหมล่ะคะ ยกตัวอย่างอย่างนี้ค่ะ น้องนารีคนเดิมนะคะ นารีอยากเป็นนักโบราณคดีค่ะ ส่วนคุณพ่อของนารีอยากให้ลูกสาวเป็นนักกวี และจากการที่อาจารย์ได้รู้จักนารีเป็นการส่วนตัวนะคะ เดาเอาว่าเธอจะต้องได้เรียนภาษาศาสตร์แน่ๆค่ะ เพราะว่านารีเป็นคนที่รักและกลัวคุณพ่อมาก ดังนั้นพวกเราพอจะเดาออกได้ไหมคะ ว่านารีจะมีความสุขในการเรียนหรือเปล่า คุณพ่อเป็นสิ่งที่ทำให้นารีไม่บรรลุตัวตนของเธอหรือเปล่านะ คำตอบอาจจะถูกค่ะ แต่ก็อาจจะถูกบางส่วนเท่านั้นนะคะ เพราะในคนคนเดียวกัน มโนภาพแห่งตน ไม่ได้มีเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น หากแต่แบ่งออกได้เป็นถึง4รูปแบบด้วยกัน ลองมาดูภาพนี้กันค่ะ ในภาพที่ 1 ตนตามความเป็นจริง หรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า real self หมายถึง ลักษณะแท้จริงของคนคนนั้น ไม่เกี่ยวกับการได้รับการยอมรับ หรือไม่ได้รับการยอมรับจากบุคคลรอบข้าง ซึ่งต้องใช้เวลาในการค้นพบตัวเอง ว่าเป็นคนชนิดใด มีความรู้สึกนึกคิดอย่างไร ในการดำเนินชีวิต มีความสัมพันธ์กับผู้อื่นอย่างไร มีความสามารถด้านไหน ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลานานค่ะ อย่างเช่นว่า นารีพบว่าตนเองเป็นคนชอบบันทึก ชอบโลดโผน ชอบกิจกรรมโลดโผนภายนอก ชอบทำงานเป็นทีม และเป็นคนรักครอบครัวเป็นต้น ในภาพที่ 2 ตนตามอุดมคติ หรือ Ideal Self หมายถึง ตนตามที่บุคคลอยากเห็น อยากเป็นในอนาคต สำหรับบางคนจะชัดเจน เพราะเขารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลง สิ่งที่เขาต้องการในชีวิต และจะต้องทำอย่างไร แต่สำหรับบางคนอาจจะมีภาพที่ไม่ชัดเจน และบางคนอาจจะมีภาพที่ไม่สอดคล้องกับความเป็นจริง เช่น นารีอยากเรียนโบราณคดี เธออยากเป็นนักโบราณคดี ที่ค้นพบหลักฐานทางประวัติศาสตร์ใหม่ๆของประเทศไทยและเอเชีย อยากได้รับการยอมรับและชื่นชมในระดับประเทศ หรือในระดับโลก ภาพที่ 3 ตนตามการรับรู้ หรือ self image หมายถึง ความรู้สึกที่แท้จริงของตนเองที่รับรู้เกี่ยวกับตนเอง ซึ่งการรับรู้นี้อาจจะตรงกับที่เป็นจริงๆ หรือไม่ตรงก็ได้ ถ้าการรับรู้ตนเองเป็นด้านบวก ก็จะทำให้มีความสุขกับสิ่งที่ตนเองเป็นอยู่ แต่ในทางกลับกัน เป็นการรับรู้ตัวเองในด้านลบ ก็อาจจะทำให้ทุกข์ใจ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ แม้จะมีการรับรู้ตนเองในด้านลบ แต่ถ้าเป็นเรื่องจริง และพยายามพัฒนาตนเอง ก็จะทำให้คนคนนั้นสามารถพัฒนาตนเองได้ค่ะ เช่น นารีรับรู้ว่าเธอเป็นคนชอบบันทึก ชอบเดินทาง กล้าเผชิญ แต่ขณะเดียวกันก็เป็นคนกลัวการโดนตำหนิ และอยากเป็นที่ยอมรับจากผู้อื่นด้วย ภาพที่ 4 ตนจากมุมมองผู้อื่น หรือใช้คำว่า public self ก็ได้นะคะ เป็นภาพที่บุคคลคิดว่าคนอื่น มองว่าเขาเป็นอย่างไร เป็นภาพของตนเองที่เป็นค่านิยม ความเชื่อ ข้อกำหนดของสังคม หรือจะเรียกได้ว่า เป็นภาพที่คนอื่นหรือสังคมต้องการให้เป็นก็ได้ค่ะ ตนตามความต้องการของสังคมนี้ เป็นส่วนที่ได้จากการปรุงแต่งตามค่านิยม หรือความต้องการของสังคม เช่น นารีรู้ตัวเองว่าตนเองเป็นลูกสาวคนเดียวของพ่อแม่ พ่อแม่จึงรักและห่วงใยตนเองมาก และคิดว่าลูกที่ดีควรจะเชื่อฟังคำแนะนำของพ่อแม่ ดังนั้นเธอจึงตัดสินใจเลือกเรียนภาษาศาสตร์ แทนที่จะเรียนโบราณคดีที่เธอรักนะคะ ภาพสี่ส่วนของมโนภาพแห่งตนควรเป็นสิ่งเดียวกัน แต่อย่างไรก็ตาม ภาพทั้งสี่ส่วนนี้ไม่สามารถทับกันได้สนิทได้ตลอด หากตนทั้งสี่ส่วนมีความสอดคล้องกัน เสมือนเป็นภาพที่เข้ามาใกล้ และมีส่วนที่ทับกัน ทำให้บุคคลมีความสุข บุคคลก็จะมีสุขภาพจิตที่ดี โดยเฉพาะตนตามที่เป็นจริง หรือตนตามการรับรู้ควรเป็นแบบเดียวกัน และควรสอดคล้องกับตนในอุดมคติ หรือไม่ควรห่างไกลเกินความเป็นจริง บุคคลที่มองเห็นตนเองใกล้เคียงกับความเป็นจริงเท่าไหร่ ก็มักจะมองเห็นตนในอุดมคติที่ค่อนข้างเป็นไปได้ ทำให้การดำเนินชีวิตเป็นไปอย่างมีความหวังค่ะ